ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยัปปัตตาจนิพยาโสกัปปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจาสุยิทังพระมจาริสุปทาขินางกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินางปทาขินางมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลพันตัตเทปทาขิเน โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง